แปลงร่างรถ GLC 200D นะครับ ไปเป็น GLC 63 เลยคนอาจถามว่าเฮ้ยพี่โหนกมึงกำลังทำอะไรวะนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับนวัตกรรมใหม่นะฮะของการแปลงร่างรถที่แบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือกับรถเดิมๆ GLC 220D ไปเป็น GLC 63 ซึ่ง 63 เนี่ยแน่นอนโป่งใหญ่ล้อใหญ่และโช้คเต็มระบบนะครับมาดูดีกว่าว่าวันนี้ผมเลือกอะไรบนรถคันนี้บ้างไปเลยไปเลยโอเคนะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมเลือกเลยบนรถคันนี้แน่นอนครับคุณมา P2013 เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้คือ ชุดช่วงล่างนะครับชุดช่วงล่างวันนี้นะครับผมเลือกเป็นโช้ค Product Band KW V3 สำหรับ GLC 220D ตรงรุ่น สิ่งหนึ่งที่แม่งสุดที่สุดในคลิปวันนี้คือใจลูกค้าครับนะครับใจลูกค้าอยากสุดประเทศ ผมไม่เคยเกี่ยงหมดแล้วนะครับถ้าลูกค้าอยากเสี่ยง เพราะล้อชุดนี้คือล้อ GLC 63 ในสเปคแบบสุดตารางนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 21 หน้า 9 ครึ่ง หลัง 10 ครึ่งนะฮะก็ต้องมาวัดใจแหละว่าผมจะสามารถปั้มมันลงได้หรือเปล่าเพราะผมเจอตัวแปรหลายๆอย่างนะเพราะเราไม่ได้ทำ body part แต่เราต้องมาแปลงร่างคันนี้จากทำ D-Dog ไปเป็น 63 เนาะซึ่งมันค่อนข้างจะมีความยากแต่ด้วยความที่มันมีความยากเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอะไรที่ยากอยากลองนะครับก็วันนี้เลยแน่นอนล้อขอบ 21 หน้า 9 ครึ่งรัดกับยาง 265 40 R 21 หลัง 10 ครึ่งเจอกับยาง 295 35 R 21 แค่ฟังก็รู้สึกว่ามันใหญ่นะมันดูทะลักทะเลชีวิตกูจะวุ่นวายมากและสิ่งที่สำคัญลูกค้าคนนี้เลือกซื้อเบรกสีแดงกับกูเองต้องบอกก่อนแก๊งนี้นะฮะเป็นแก๊งวันพีชนะครับเวลาเขาแก๊งกับ วันพีชวันพีชวูชอันนี้คือท่าเกียร์2นะ เอาแสงขึ้นให้กูด้วย นี่เลยนะฮะแก๊งพี่เขาเป็นแก๊งวันพีชโคตรชอบทำรถกับผมทุกคันนะฮะเขามีทั้งลูฟี่เขามีทั้งหนวดดำนะฮะนี่รถหนวดดำนะ เดี๋ยวพาไปล่องเรือมหาสมุทรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าตอนผมแปลงร่างคันนี้เสร็จแล้วรถมันจะเป็นยังไงไปชมกันเลย โอเคครับ หลังจากที่ผมลองติดตั้งระบบโช้คอัพ KW V3 นะครับ ติดตั้ง Brake Amg นะครับ หน้าอัพผ้าเบรกด้วยนะครับ พร้อมกับไล่น้ำมันใหม่ใส่ระบบใหม่หมด พร้อมกับเราใส่โช้ค KW V3 แล้วก็แม็กขอบ 21 เข้าไปบนรถคันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมาอยู่บนรถแล้วผมรู้สึกว่าเย็ดเข้หล่อสัตว์ คือหล่อสัตว์รัสเซียโปรตุเกสอังกฤษอิงแลนด์นะครับ แต่ถ้ายูเครนปั๊บจะโดนระเบิดลง ทุยไอ้เหี้ยยังจะเล่นอีก โอเคนะครับ ผมมาลองสรุปให้ฟังแล้วกัน feeling ที่ได้กับการลงทุนที่ลูกค้าลงทุนไป body part ผมไม่รู้ว่าลูกค้าลงทุนไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโช้คอัพระบบช่วงล่างเบรกเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าบาท นะครับเกือบเกือบ4เนาะ ถามว่าได้ไหมบอกตรงๆว่า เฮ้ยล้อขอบ 21 บน GLC ไม่แย่เลย ความกระด้างไม่ได้ต่างกับขอบ 20 ที่ผมเคยใช้ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แบบชัดเจนคืออะไรครับ handling ยางแม่งหน้าเกาะถนนมันเยอะ เวลาเข้าโค้งมันไม่สลิปเลย เวลามันทำความเร็ว เวลามันแซง เวลามันหักพวงมาลัย handling คือจากแต่ก่อนเนี่ยผมให้ GLC แค่ประมาณ 789 แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่า 890 คือเต็มเลยนะครับ คือไม่มีที่ติของพวงมาลัยเลย คือหน้ายางแม่งใหญ่ เวลามันหักปั๊บมันไปทั้งคันเลยเขาเนี้ยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะเจอก็คือแน่นอนแหละอัตราการกินน้ำมัน แต่ด้วยรถคนนี้มันเป็นดีเซลไง มันก็เลยมี คุณลุงอุ้มอยู่ฮะ นะครับ ก็ถามผมคันนี้เต็ม 10 ให้ 10 ไม่ขาดอะไรเลยครับ เพราะดูดิ ลูกค้าทำภายในมาใหม่หมด อัพเป็น 63 หมดทั้งคัน แปลงร่างจากกระดอง แปลงร่างทั้งทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณแก๊งวันพีชด้วยนะฮะคันนี้พี่เขาเป็นพี่หนวดดำเนาะคนนี้หนวดดำนะครับ เดี๋ยวเราจะดูการมาของลูฟี่นะฮะ เดี๋ยวจะมีลูฟี่อยู่ แต่ว่าแต่เรา อะไรวะ เฮียเมื่อกี้หลอนเลยสัตว์ตกใจปะ เลยตกใจเลยนะครับ ก็จริงๆเนี่ยแก๊งพี่เขาเป็นลูฟี่นะมันต้องมีหลายคนนะฮะแต่เขาบอกเขามีแก๊งอยู่หน้ามัน6คนมั้งแต่ผมยังตามหาอยู่แล้วว่าคนไหนคือนามิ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 อยู่ไหน นะครับแก๊งลูฟี่แห่ง P2013 แล้วกัน ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับสำหรับการมาใช้บริการเนาะต้องบอกเลยว่าคันนี้เต็มปอกหล่อโคตรๆนะครับดูทรงตอนจบกันดูแล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่น้องประชาชนด้วย สวัสดีครับ